นอกจากทหารระดับเริ่มต้นแล้ว จักรวรรดิยังมีทหารชั้นสูงที่ขึ้นตรงกับจิกนีฟอยู่ด้วยครับ ทหารพวกนั้นประกอบด้วย Royal Earth Guard ทหารองครักษ์ภาคพื้นดินที่สวมอุปกรณ์เสริมเวทมนต์ทั่วทั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะที่ใส่ โล่ที่ถือ หรืออาวุธที่ใช้ ล้วนเป็นอุปกรณ์ที่ผ่านการเสริมความแข็งแกร่งเวทมนต์มาแล้วทั้งสิ้น Royal Air Guard ทหารองครักษ์ภาคท้องฟ้า กองกำลังป้องกันทางอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดในบาฮารุธ หน้าที่หลักของทหารหน่วยนี้คือปกป้องเมืองหลวงจากมอนสเตอร์ หรือภัยคุกคามจากอากาศ และหากจิกนีฟเดินทางออกนอกเมือง ทหารหน่วยนี้จะต้องแบ่งกำลังกัน คอยตามอารักขาจิกนีฟจากท้องฟ้าอย่างเคร่งครัด พาหนะที่ทหารหน่วยนี้ใช้ขี่ตอนบิน คือกริฟฟินกับฮิปโปกรีฟ มอนสเตอร์ระดับสูงที่มีทั้งความเร็วและพลังโจมตี นอกจากนั้น อุปกรณ์สวมใส่ของทหารหน่วยนี้ยังเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะนอกจากชุดเกราะ โล่ และอาวุธที่เสริมเวทมนต์แล้ว พวกเขายังมีผ้าคลุมเวทมนต์ที่มีผลทำให้ล่องหนได้อีกด้วย